ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ
โอ้วันนี้ก็พักผ่อนได้สนุกนะ
วันนี้จะมาแจก
ครับครับ
add-on เนาะ
นั่นไงพักผ่อนพักผ่อน
เนื่องจากพิกชูนะคะ
มาเลยไปสนทนากับฉันเลย
โอ้เออ
ตามมาเลยเออ
น่าเบื่อว่ะเอาขี้มาติดหัวไอ้โฟอีก
ไป สิ เฮ้ยคอยดูนะ
เออกลับดีกว่า
เฮ้ยฉันมาเช็คเรตติ้งเฉยๆโอ้พอฉันใส่ชุดนะคอยดูนะจะมีแต่คนมอง
เสียงติ้งอะไร มองว่าเฮ้ยใครเอาขี้มาแปะหัววะ
ไม่ใช่
เอาไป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 
นี่อากาศดีดีตอนเช้า
มาทำไมตอนนอนด้วยเนี่ยเป็นประจำเลยพูดจา
เจ๊
แกเล่นมาเจ๊
เออนั่ง
นั่งไม่เอายืน
เออ
เจ๊
กลัวเหรอ
เจ๊ไม่กระพริบตาเลยอ่ะกลัว
ไหน
ดูดิเอาเขามองเจ๊ไหมน่ะ เออขอนั่งด้วยแล้วกันรู้สึกเสียวขอมองข้างหลังนะเจ๊นะ เจ๊นะเจ๊ขอดูข้างหลังนะเจ๊
เออ อืม สงสัยฉันสวยเกินไป
โอ้โห ไม่ลง
เป็นอะไรฮะ เออไปอ้วกตรงนู้นไหม
ไม่ไหวจะอ้วกเฮ้ยเจ๊ว่าเขาไปคุยกับเขาไหมเขามองเจ๊ไม่หยุดเลยนะ
บ้าจะดีเหรอฉันไม่กล้า
เขาไปถามเขาว่าเขามองทำไมน่าจะดีกว่านะเจ๊
เออนั้นอยู่ไกลห่างๆเขาก็แล้วกันนะ
เฮ้ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เออมีปัญหาอะไรหรือเปล่าคะ
โอ้ก่อนอื่นผมขอแนะนำตัวก่อนนะครับ
ค่ะ
ผมชื่อว่าอัลเฟก
คล้ายๆคอนเฟกต์ป่ะคะ
ครับ
อือคอนเฟกต์นะ
พอดีว่าผมกำลังตามหาผู้หญิงคนนี้อยู่ครับ
คนไหนคะ
เฮ้ย มีอะไรครับ ไม่ทราบว่าอยากเต้นกับฉันไหมตึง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 ปุ้งปุ้ง
นี่ฉันคุยกันอยู่นะ
อ่ะโอ้ขอโทษขอประทานโทษทีครับผมกำลังตามหาผู้หญิงที่ผมให้รูปไปกับคุณนะฮะ
เออ
อันเนี้ยฮะได้รูปมาเมื่อกี้
ไหน ไหนไหน
ดูไหมดูเลยไหม
ดูดูดูแล้วยังไงอ่ะ
ยังไม่ได้ดูเลยอ่ะ
ก็ดูดิ
เฮ้ย
ในถ้ำนะคะถ้ำ
เดี๋ยวนะ
ฮะอะไรเหรอขอดูมั่งขอดูมั่ง
ไอ้ขอที อ่ะดู
ไหนไหน
ดูดูดู เห็นไหม
ฮะ สวยจัง
เดี๋ยวนะ นี่มันคุณหนูอลดานี่นะ
ฮะ ใครอ่ะ
คุณหนูอลดาผมตามหาคุณหนูมา20 กว่าปี ตอนนี้เสด็จพ่อกับเสด็จแม่รอคุณหนูอยู่นานมาก ได้โปรดกลับมากับผมด้วย
ฮัลโหลศรีธัญญาเหรอ
เอ๊ะทำไม
ศรีธัญญาเหรอมารับใครก็ไม่รู้ออกไปด้วยค่ะ
ไม่ใช่
มีปลาเหรอ
ปลา
ปลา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 
ไม่มี
ปลาที่ปลาซื้ออะ
นี่ค่ะที่เป็นหยอกกับ
ปลาปลาที่ป๊าป๊าซื้อปลาแล้วที่มีนั่ง
海を行く空を
ปลาไม่ใช่ปลาปิรันย่านะ
バトルフィーバー五つの命が怒りに踊る
เอ้ยปีกันยาก
เอาเหรอ
เออถามเขาดิ ผมคุยกับคุณหนูนั่นแหละครับ
เออคุณหนูอะไรอะงง
คุณหนูอรดาไงครับ
อลันดาหมายถึงฉันเหรอคะ
ใช่ครับคุณหนูคุณเป็นเจ้าหญิงครับคุณพลัดพรากจากพ่อแม่มาทั้งหมด20 ปีครับ ใช่ครับขอได้โปรดกลับไปกับผมด้วย ป่านนี้พ่อแม่ถ้าเด็กพ่อเด็กแม่ของคุณได้ยินน่าจะดีใจน่าดูเลยครับ
จริงๆฉันพลัดพรากกับพ่อแม่มานานแล้วเหรอ
ใช่ครับ
งั้นเดี๋ยวฉันขอโทรหาแม่อีกคนแป๊บนึงนะฉันงงมากเลย แม่ไหนเป็นแม่ไหน
ครับ
ฮัลโหล ฮัลโหลแม่หนูเป็นลูกแม่หรือเปล่าอ่ะ จริงๆแกมาจากถังขยะมั้ง ฮะ ไม่ยอม แม่ฉันบอกว่าแม่เก็บฉันมาจากถังขยะ
พูดเล่นเปล่า
เออจริงๆแล้วฉันไม่ใช่ลูกแม่อะ
เอ้า
แต่ว่าฉันจะเป็นเจ้าหญิงจริง
เดี๋ยวเจ๊เขาเพิ่งจะมาเองนะแล้วเจ๊เพิ่งเคยเห็นหน้าเขาแล้วจะเชื่อเขาได้ไงอ่ะ
ๆฉันอาจจะเป็นเจ้าหญิงจริง
ถ้าเขาพาเจ๊ไปฆ่าทำไงอ่ะ
ๆอ่ะ ไม่หรอกฉันเชื่อ
เอาเหรอเอางั้นก็เอาแล้วแต่เจ๊เลยตามสบายเลย
แล้วเขาไปคุยกับใครเนี่ย
ไม่รู้เจ๊แล้วแต่เจ๊เลยงั้นอ่ะ
แล้วจริงหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ครับ คุณคือคุณหนูอรดาที่พลัดพรากไป20 ปีแล้วครับคือเจ้าหญิง
เออแล้วถ้าฉันงั้นฉันต้องทำไงอ่ะ
เดี๋ยวได้โปรดกลับไปกับผมด้วย ผมจะพากลับประเทศครับ
โอ้ประเทศเลยเหรอ
ใช่ครับ
ไม่เอาฉันจะไปต่างประเทศแล้วเออคนนี้นะคะเป็นบอดี้การ์ดฉันเองค่ะ
เออ โชคดีนะเจ๊บ๊ายบาย
คนนี้เป็นบอดี้การ์ดฉันเองค่ะ
เป็นอะไรทำไมต้องแบบเฮ้ยเฉยๆไม่ได้ไงทำไมต้องไปด้วยตลอดเลยฮะ
จะเป็นบอดี้การ์ดฉัน
เอาเอาเลยครับนี่คือบริการของคุณหนูแล้วครับ
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ไปอยู่ที่นู่นจะให้ทำให้สบายที่สุดเลยครับ
ว้าวไม่ต้องขายของแล้วใช่ไหมคะโอ้ไปเลยไปเลยไม่ต้องขายของแล้วใช่ไหมคะ
งั้นเดินทางภายในวันนี้เลยครับไปนะครับ หมายถึงอะไรเหรอครับ
อ๋อปกติฉันขายของที่นี่อะถ้าฉันไปเป็นเจ้าหญิงฉันไม่ต้องทำงานอะไรเลยใช่ไหม เฮ้ย
太陽がもしもなかったら
งั้นเดินทางภายในวันนี้เลยนะครับ
ได้ค่ะ
地球はたちまち
โอ้โห
凍りつく。花は枯れ鳥は空を捨て人は微笑みなくすだろう。太陽は命の星だ。幸せを守る炎だ。
ท่านครับ ผมเจอคุณหนูแล้วครับ โอ้จริงหรือเปล่าโอเฟดอย่าหลอกฉันเล่นนะ ฉันพลัดพรากจากลูกของฉันมา20 ปีแล้ว อย่ามาหลอกกันเล่น ไม่ได้หลอกครับท่าน นี่คือลูกสาวของท่านจริง ลูกสาวของท่านผมสีทอง ตาสีดำใช่ไหมครับ โอ้ใช่แล้ว ไหนฉันขอดูหน่อยสิ สีทอง ตาสีดำ โอ้นี่มันลูกสาวของฉัน จริงๆด้วย เจ้าหายไปไหนมาตั้ง20 ปี เป็นไงบ้าง สบายดีไหม
สบายดีค่ะ
เจ้าก็กลับมาอยู่เหมือนก่อนเถอะนะ องครักษ์ทุกคน นี่คือลูกสาวข้านะ
อืม ไอ้ทำไมอ่ะ
เจ๊ไม่น่าใช่นะเจ๊
ทำไมอ่ะ
เจ๊เป็นคนธรรมดานะ
ฉันเป็นเจ้าหญิง
บังอาจมาเรียกลูกสาวข้าว่าเจ๊อย่างนั้นเหรอ ขอโทษครับ
ใช่ใช่ใช่ทำเช่นนั้นได้อย่างไรเอาไปโบยเลย5 ที
ไม่ขอโทษครับขอโทษครับ ผิดไปแล้วครับผิดไปแล้ว โอ้โห ได้เจ๊หัวล้านเนี่ย
เอ้ารออะไรล่ะลูกสาวจะไปแต่งตัวให้สมเกียรติรับประทานอาหารสิ
ผมเหรอ
ใช่
ครับครับครับ ครับเจ๊เข้าไปดิ
นี่ นี่สินะห้องของฉัน
พูดดังๆไปเลยเจ๊เข้าไปเร็ว
คนนี้เขาเรียกเจ๊ค่ะ
ผมไม่ได้ครับไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อยากเป็นเจ้าหญิงสุดสวยรู้ไหม
โอ้ยจะไปฉันแต่งตัวเร็ว
ว้าว สวยมากเลย เอาเข้ามาดูสิ
แค่นั้นแหละ
อ้าว
แต่งกันเร็ว
ตัวน้อยมาก ไม่คิดเลยว่าฉันจะเป็นเจ้าหญิงเนี่ยขอตัวดีกว่าไปเอิม